สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่อง หัวหน้าฉันเป็นหมูน้อย แต่ก่อนจะไปรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JustU ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่บริษัทติ่งเทียนออปโตอิเล็กทรอนิกส์เวลาหกโมงเช้า หญิงที่วิ่งมาทำงานคนนี้ เธอมีชื่อว่าหยางเสี่ยวจู เป็นนางเอกของเรื่อง ระหว่างนั้นผู้ช่วยหลี่ก็เดินมาสั่งให้เธอแก้รูปแบบฟอนต์เอกสารให้เขาหน่อย แล้วปริ้นไปวางที่โต๊ะเขาที่ นางเอกก็บ่นว่าปริ้นเองไม่เป็นหรือไง จังหวะนั้นผู้ช่วยหลี่ก็เป็นลมไปเลย ระหว่างนั้นจูเซียวหยางพระเอกของเรื่อง ที่ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวาย เขาก็เลยออกมาดู พอเขาเห็นว่าผู้ช่วยเป็นลม เขาจึงถามว่าใครทำ ทุกคนก็ชี้มาทางนางเอก พระเอกจึงบอกเธอว่านับแต่นี้ไป คุณช่วยรับช่วงต่องานของเขาด้วย ผมจะประชุมกับลูกค้าในอีก ยี่สิบเจ็ด นาที รบกวนคุณเตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยด้วย นางเอกที่ได้ยินก็เครียดเลย แถมพอเธอเปิดสไลด์ของผู้ช่วยหลี่ดู เธอก็ถึงกับงง สรุปมันสไลด์ไหนกันแน่เนี่ย และแล้วก็เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาที งั้นนางเอกเอาสไลด์นี้ละกัน เป็นการสุ่มแล้วแต่ดวงอะ แล้วพอตอนที่พระเอก present หน้าสุดท้ายของสไลด์มันก็เขียนว่า จูเซียวหยางบอกว่าต้องใช้ฉบับร่างแรก ทำให้พวกคณะกรรมการที่เห็นขำกันใหญ่ ส่วนพระเอกก็โกรธและอายมาก เขาจึงเรียกนางเอกมาต่อว่า และพอเขาเห็นนาฬิกาว่ามันจะเย็นแล้ว เขาก็รีบบอกเธอว่าผมไล่คุณออก แล้วเขาก็วิ่งไปที่ห้องน้ำเลย แต่ห้องน้ำชายมันซ่อมแซมอะ ไหนๆก็ไหนๆละ พระเอกเลยเข้าห้องน้ำหญิงมันซะเลย พอเขาเข้ามาปุ๊บ เขาก็กลายร่างเป็นน้องหมูทันที ต่อมานางเอกที่เข้าห้องน้ำมาด่าพระเอก แล้วได้ยินเสียงแปลกๆ เธอจึงรีบเปิดประตูห้องน้ำไปดู และพบว่ามันมีหมูอยู่ในนั้นจ้า เธอที่สงสาร เธอเลยเอามันกลับบ้านมาด้วย เพราะกลัวว่ามันจะไปเป็นหมูหันของรปภ เมื่อมาถึงบ้าน นางเอกก็จับเจ้าหมูน้อยมาอาบน้ำ ตอนแรกพระเอกเขาก็ขัดขืนนะคะ แต่พอเขาเห็นว่ามันสบายดี เขาเลยยอมให้เธออาบให้ นางเอกเธอก็จะดูหน่อยว่ามันเป็นหมูเพศไหน แต่พระเอกเขาไม่ยอมจ้า เขาตีน้ำอยู่นั้นจนนางเอกเปียกไปหมด เธอเลยอาบน้ำกับเขาด้วยเลย พระเอกก็คิดในใจ นี่เขาไม่บริสุทธิ์แล้วหรอเนี่ย จากนั้นนางเอกก็พาเจ้าหมูมากินข้าว แล้วเธอก็พาไปนอนเตียงเดียวกับเธอด้วย เช้าวันต่อมานางเอกที่จับดูเธอก็งงว่าอะไรมันแข็งๆ พอเธอลืมตาขึ้นมาแค่นั้นแหละค่ะ พระเอกมานอนกับเธอได้ไงเนี่ยเธอเลยกรี๊ดอย่างดัง แล้วถามว่าคุณมาขโมยหมูฉันหรอ พระเอกก็ไม่ได้ตอบแล้วบอกให้เธอช่วยหาเสื้อผ้าให้เขาก่อน ถ้าเขาประชุมเสร็จแล้วเขาจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง เมื่อมาถึงบริษัททั้งคู่ก็มาด้วยกันนะคะ จนสุยซุยแซวนางเอกว่า ตอนนี้เธอดังในบริษัทแล้วนะ เมื่อวานมีคนเจอกางเกงพระเอกในห้องน้ำหญิง แล้วก็ยังมีคนเห็นเธอเดินออกมาจากห้องน้ำแบบลับๆล่อๆ นางเอกบอกเป็นไปได้ไง สุยๆเลยบอกให้เธออธิบายเรื่องที่มาบริษัทพร้อมกันหน่อย นางเอกบอกมันก็แค่เรื่องบังเอิญน่ะ ระหว่างนั้นพระเอกก็เดินมาบอกนางเอกว่าช่วยรวบรวมกรณีศึกษาการคุ้มครองสิทธิบัตรให้หน่อย นางเอกถามคุณไล่ฉันออกแล้วไม่ใช่หรอ พระเอกก็บอกเธอว่าผมจะไม่ให้คนที่รู้ความลับผมอยู่นอกสายตาผมหรอกนะ จากนั้นเขาก็ประกาศกับทุกคนว่าตั้งแต่วันนี้ไปนางเอกจะไปเป็นผู้ช่วยของเขา นางเอกที่ได้ยินก็งงเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วงานที่พระเอกสั่งเธอก็ทำไม่เป็น เธอเลยไปปรึกษาผู้ช่วยลีที่ตอนนี้ทำงานอยู่อีกบริษัทหนึ่ง ต่อมาพอพระเอกทราบข่าว เขาก็เรียกนางเอกมาถามว่าใครให้คุณไปบอกความลับบริษัทกับผู้ช่วยลี นางเอกบอกฉันเปล่านะ ฉันก็แค่ไปปรึกษาเขาเฉยๆ แต่พระเอกก็ไม่สนน่ะ เขายังว่าเธอแบบต่อเนื่อง จู่ๆพระเอกก็กลายเป็นหมู นางเอกที่เห็นก็ยิ้มเลย ที่แท้ก็เป็นเขาจริงๆด้วย เธอเลยบอกเขาว่าที่แท้ความลับของคุณก็คือสิ่งนี้นี่เอง เอาอย่างนี้ ฉันจะช่วยคุณเก็บความลับ แต่คุณรับปากฉันสามข้อพระเอกก็ส่ายหัว นางเอกบอกถ้าไม่ตกลง ฉันจะโยนคุณออกไปนอกประตูนะ ข้อแรก ห้ามตะโกนใส่ฉัน ข้อสอง ห้ามหักเงินเดือนฉันเวลาฉันมาสาย ข้อสาม ตอนนี้ฉันทำงานเป็นผู้ช่วยประธานแล้ว คุณต้องเพิ่มเงินเดือนให้ฉันนะ พระเอกก็พยายามส่ายหัว แต่นางเอกก็จับหน้าเขาพยักหน้าว่าตกลง โอ้ นางเอกนี้บังคับกันนี่นาวันต่อมาแม่พระเอกก็นัดให้นางเอกมาพบ แล้วเขาก็ให้บัตรเครดิตแก่เธอ นางเอกก็เข้าใจว่าเขาให้เงินเพื่อให้เธอไปจากลูกชายเขาแน่ๆ เธอเลยรับปากว่าเธอจะไป แม่บอกใครให้เธอไป นี่เป็นเงินมัดจำ ไม่งั้นก็เป็นเงินค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารหมูก็ได้ เด็กคนนั้นเวลาเขากลายเป็นหมูเขากินอาหารเก่งมาก นางเอกบอกหนูไม่เข้าใจ แม่บอกที่ฉันให้เงิน ก็เพื่อไม่ให้เธอไปจากเขา ถ้าเธอยอมดูแลเขา ทรัพย์สินทั้งหมดในอนาคตของอู่กวางกรุ๊ปก็จะตกเป็นของพวกเธอนางเอกบอกมันเกินไปหรือเปล่า เธอรับไม่ได้หรอก แม่บอกเธอไม่รู้อะไร นี่เป็นชะตากรรมของตระกูลเรา พ่อพระเอกเขาเคยเป็นผู้จัดการโรงงานฆ่าสัตว์แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะประคับประคองครอบครัว เขาฆ่าหมูทุกวันไม่มีวันหยุด เลยทำให้หมูต่างดาวโกรธ ปีนั้นฉันเพิ่งคลอดพระเอกออกมา ในคืนวันที่ฝนตก หมูต่างดาวตัวหนึ่ง จู่ๆก็มาที่บ้านเรา เขาบอกว่าสามีฉันฆ่าหมูมากเกินไป เป็นบาปหนัก พวกคุณต้องชดใช้ นับแต่นี้ไปทุกวันหลังพระอาทิตย์ตกดิน ลูกชายของคุณจะกลายเป็นหมู และจะกลายเป็นคนได้ก็ต่อเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น ถ้าก่อนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขายังตามหารักแท้และจูบที่แท้จริงไม่เจอ เขาก็จะกลายเป็นหมูตลอดไป นางเอกถามนี่เรื่องจริงหรอ แม่บอกจริงสิ พอพระเอกโตขึ้น เขาก็อยากมีความรัก แต่ไม่ว่าเขาจะคบกับใคร ความรักของเขาก็ไม่สมหวังสักรอบ เพราะใกล้พระอาทิตย์ตกดินทีไร เขาก็ต้องรีบกลับบ้าน เลยทำให้ไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบเขาฉันขอร้องเธอล่ะ เธอช่วยเขาหน่อยนะ ถ้าเขาได้กลายเป็นคนเมื่อไร เธออยากได้อะไรฉันทุ่มสุดตัว นางเอกที่เห็นแม่ร้องไห้เธอก็สงสาร เธอเลยรับปากเขาก็ได้ จากนั้นเธอก็พาหมูน้อยกลับมา เมื่อมาถึงบ้าน นางเอกก็ต้องเจอกับพี่เทา ซึ่งเขาชอบมาอ้างว่าเขาเป็นคู่หมั้นของเธอ ทั้งๆที่เรื่องนี้มันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นตอนเด็กระหว่างผู้ใหญ่สองครอบครัว พระเอกที่เห็นก็หึงหนักมาก นี่นางเอกมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย ต่อมาระหว่างที่นางเอกจะกินข้าวกับสุยซุย พี่เทาเขาก็ซื้อเบียร์มาขอแจมด้วย นางเอกที่เห็นสุยซุยเมา เธอจึงพาสุยซุยไปส่งที่ห้องก่อน ส่วนพี่เทาเขาก็เมาเหมือนกัน เขาจึงมาเล่นกับหมูน้อย จนพระเอกต้องร้องเรียกให้นางเอกมาช่วย พอนางเอกมาถึงเธอก็พาพี่เทาไปนอนที่ห้อง จากนั้นเธอก็มานอนกับพระเอกตรงห้องรับแขก ตกดึกพี่เทาที่มาเห็นหมูนอนข้างนางเอก เขาก็กลัวว่าเธอจะเหม็น เขาเลยจับหมูไปไว้ข้างนอก เช้าวันต่อมา พระเอกก็รีบเคาะประตูเรียกให้นางเอกเปิดประตูเดี๋ยวนี้ พอเขาเข้ามาได้ จังหวะนั้นสุยซุยกับพี่เทาก็เดินมาเห็นพอดี นางเอกบอกฉันอธิบายได้นะ แต่พอเธอมาคิดดูอีกที เธอก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เธอเลยปล่อยให้มันเลยตามเลย ต่อมาพี่เทาเขาก็ชวนนางเอกไปเดท แต่พระเอกบอกไม่ได้จ้า วันนี้เธอต้องทำโอที แต่สุยสุยไม่ต้องทำ สุยสุยที่ได้ยินก็รีบขอบคุณพระเอกเลย ส่วนทางด้านพี่เทาเขาก็ไม่ยอมกลับ เขาบอกนางเอกว่าเราไปปิกนิกกันเถอะ พระเอกที่ขวางไม่ได้ก็ตามมาด้วย พอเดินมาเรื่อยๆ นางเอกที่รู้สึกเมื่อยเธอก็นั่งพักสักหน่อย พี่เทาก็รินน้ำอุ่นให้เธอดื่ม เขาบอกเธอว่าเป็นผู้หญิงอย่าดื่มของเย็นเยอะนะ มันจะทำให้มดลูกเย็นมีลูกยาก นางเอกที่ได้ยินเธอก็ไม่ดื่มและ อารมณ์เสีย พี่เทานี่พูดจาไม่เข้าหูเลย ระหว่างนั้นก็มีเด็กมาขอให้พระเอกถ่ายรูปให้พวกเขาหน่อย พี่เทาก็อาสาถ่ายให้เอง เพราะเขาอยากจะแสดงให้นางเอกเห็นว่าเขาเป็นผู้ชายที่แสนดีรักเด็กนะ นางเอกที่เห็นว่านี่คือโอกาสอันดี เธอเลยหลอกพี่เทาว่าเห็นคนนี้คนไหม เขาผลักคนแก่ตกไปแล้วว่า พี่เทาที่ไม่เห็นก็รู้สึกหลอนมาก เขาจึงขอตัวกลับบ้านก่อน ต่อมานางเอกกับพระเอกก็คุยสารทุกข์สุขดิบกันยันมืด จนลืมไปว่าพี่เทาเขาเอารถกลับไปด้วยทั้งคู่จึงต้องมาเดินข้างถนนเพื่อโบกรถกลับบ้าน แต่ก็ไม่มีใครจอดรับพวกเขาสักคน และนี่มันก็ใกล้จะค่ำแล้ว พระเอกเขาจะกลายร่างเป็นหมูแล้วนะ นางเอกจึงบอกเขาว่ามาอยู่ในอ้อมกอดฉันซะดีๆ จากนั้นเธอก็เอาหมูใส่กระเป๋า แล้วเธอก็รีบเดินกลับบ้านมาเลย วันต่อมา พระเอกเขาได้มาขอความร่วมมือจากทางหงกวงเทคโนโลยี แต่ประธานโหเธอไม่สนใจที่จะลงทุนกับพระเอกอะหลังเลิกประชุม พระเอกก็พยายามบอกกับประธานโหว่า ถ้าไม่คุยเรื่องงานเขาก็ว่างเสมอนะ ประธานโหบอกได้ งั้นวันหลังเรานัดเจอกัน นางเอกที่ฟังก็รู้สึกแปลกๆ หรือว่าประธานโหจะเป็นแฟนเก่าที่ดีที่สุดของพระเอกนะ ต่อมาพระเอกก็ถามนางเอกว่า คุณมาที่บริษัทนี้ทำไม นางเอกบอกเพราะฉันอยากจุดโคมไฟส่องสว่างให้กับเด็กทั่วโลก ตอนเด็กๆพ่อแม่ของฉันยุ่งมาก ที่บ้านไม่เคยตกแต่งงานเทศกาลมาก่อน แต่ตึกตรงข้ามมีบ้านหลังหนึ่ง มักจะตกแต่งโคมไฟที่ริมระเบียงตอนฉลองเทศกาล โคมไฟไม่เพียงแต่จะนำพาความสุขมาให้ตัวเอง ยังทำให้คนอื่นรับรู้ถึงบรรยากาศของเทศกาลไปด้วย พระเอกบอกนี่คุณรักบริษัทมากกว่าผมอีกนะ ผมแค่คิดว่าต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้บริษัทเจ๊ง นางเอกบอกงั้นคุณจะกลายเป็นหมูไม่ได้นะ ไม่งั้นบริษัทล้มละลายแน่ พระเอกบอกงั้นบริษัทคงต้องล้มละลายแล้วล่ะ นางเอกถามประธานโห ใช่ผู้หญิงที่แม่คุณพูดถึงไหมพระเอกบอกใช่นางเอกบอกถ้าคุณเป็นคู่แท้กันจริงงั้นก็แสดงว่าพวกคุณคลาดกันแล้วสิพระเอกบอกคลาดก็คลาดสิคนธรรมดาเจอรักแท้ยังยากเลยแล้วผมที่หลังพระอาทิตย์ตกดินกลายเป็นหมูจะไปเหลืออะไรนางเอกบอกที่จริงก็ไม่หรอกจากนั้นเธอก็พุ่งไปจูบพระเอกเลยพระเอกก็ผลักเธอออกแล้วถามว่าคุณทำอะไรย่ะนางเอกบอกช่วยให้คุณไม่กลายร่างเป็นหมูไงไม่งั้นบริษัทจะเจ๊งนะถึงตอนนั้นฉันก็ไม่สามารถจุดโคมไฟให้เด็กทั่วโลกได้สิแถมค่าเช่าบ้านเดือนหน้าฉันก็จะไม่มีจ่ายวันต่อมาทั้งคู่จึงตกลงกันว่าจะลองดูสักตั้งละกันเพื่อมันจะช่วยให้พระเอกเขาเลิกกลายเป็นหมูได้จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มจากการเดทก่อนเลยพระเอกก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษด้วยการจับผมให้นางเอกเพราะเขากลัวว่าเธอจะกินโดนผมแต่พอเขาแหวกหน้าม้าเธอปุ๊บเขาก็บอกว่าที่แท้เธอทำทรงผมทรงนี้ก็เพื่อให้ดูหน้าเล็กนี่เองนางเอกที่ฟังก็รู้สึกว่ามันไม่อ่อนโยนเลยนะมันเหมือนด่าเธอยังไงก็ไม่รู้ว่าต่อมานางเอกที่คิดว่าการเดทนี้มันไม่ work เธอจึงมาอ่านหนังสือด้านความรักดูบ้างซึ่งในหนังสือก็แนะนำว่าเป็นผู้หญิงต้องรู้จักปฏิเสธนะเธอจึงเลือกที่จะไม่ทำงานที่พระเอกสั่งแต่สุดท้ายเธอกลับโดนเขาด่าซะงั้นพังไม่เป็นท่าเลยทีนี้งั้นเอาไหมเอาเป็นดินเนอร์ละกันเย็นนั้นนางเอกก็เตรียมสถานที่ไว้พร้อมเลยพอพระเอกมาถึงนางเอกก็บอกเขาว่าเรามาพูดข้อดีของอีกฝ่ายกันดีกว่านางเอกเธอก็พูดชมพระเอกแบบเยอะมากส่วนพระเอกก็ชมนางเอกนะแต่พอฟังฟังดูก็เหมือนแอบว่ายังไงก็ไม่รู้จนนางเอกไม่พอใจแล้วว่าเขาว่าคุณมันเป็นหมูแล้วพระเอกก็กลายเป็นหมูไปเลยจบกันวันนี้แผนไม่สำเร็จเลยสักอย่างวันต่อมานางเอกกับสุยสุยก็ประสบกับปัญหาท่อน้ำแตกจนน้ำท่วมห้องแถมชักโครกยังเสียอีกทั้งคู่จึงต้องมาอาศัยห้องน้ำที่บริษัทใช้ไปก่อนต่อมาลูกน้องได้มาแจ้งพระเอกว่าธนาคารเขาขอลดวงเงินกู้เพราะบริษัทได้รับผลกระทบจากการตรวจสอบสิทธิบัตรพระเอกบอกงั้นเดี๋ยวเขาออกโรงเองเย็นนั้นหลังเลิกงานพระเอกนัดผู้จัดการหวังมาพบเลยผู้จัดการหวังบอกถ้าคุณอยากเพิ่มวงเงินกู้คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะเพราะเงินกู้ก้อนนั้นกำลังทำการอนุมัติแล้วนางเอกที่กดโทรศัพท์ดูแล้วเห็นว่ามันจะทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวพระเอกจะกลายเป็นหมูเธอจึงทำเป็นออกไปคุยโทรศัพท์แล้วกลับเข้ามาบอกพระเอกว่าธนาคารจิ๋วเจียงบอกว่าเขาให้คุณ หกเปอร์เซ็นต์ พระเอกบอกทำไมผมต้องไปกู้ที่เขาด้วยทั้งๆที่ผู้จัดการหวังก็ให้ผม หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนางเอกบอกแต่ว่าเขาต้องการคำตอบก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะพระเอกที่ได้ยินคำว่าพระอาทิตย์ตกดินเขาก็รีบขอตัวก่อนเลยจากนั้นเขาก็กลายเป็นหมูต่อมานางเอกก็รีบมาอุ้มหมูไปเก็บแล้วบอกเขาว่าดูนะฉันจะแสดงละครให้ดูจากนั้นเธอก็สร้างสถานการณ์ว่าพระเอกกระโดดน้ำทำให้ทุกคนที่ทราบข่าวต้องรีบมาช่วยกันหาผู้จัดการหวังถามนี่ผมคิดดอกเบี้ยสูงไปหรอนางเอกบอกใช่ค่ะแต่ว่าพระเอกเขาไม่อยากทรยศคุณไปกู้กับธนาคารอื่นไงเขาเลยคิดสั้นผู้จัดการหวังที่ได้ฟังก็เชื่อเป็นตุเป็นตะเลยเขาเลยบอกกับนางเอกว่าถ้าพระเอกกลับมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ให้ได้นางเอกก็แอบอัดเสียงไว้ด้วยวันต่อมาพระเอกก็มาถามผู้จัดการหวังว่าที่พูดเมื่อวานยังให้อยู่ไหมผู้จัดการหวังถามพูดอะไร นางเอกจึงเปิดคลิปเสียงให้เขาฟัง ผู้จัดการหวังที่ยอมจำนนต่อหลักฐาน เขาเลยบอกว่าเขาให้ก็ได้ ต่อมาพระเอกที่มาบ้านนางเอกแล้วพบว่าชักโครกบ้านเธอยังซ่อมไม่เสร็จ เขาเลยให้เธอไปอยู่บ้านเขา เพราะนี่มันจะทำให้เขาสะดวกยิ่งขึ้น ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆออกมาจากบ้านเธอ พอนางเอกไปถึงบ้านเขา เธอก็เดินดูรอบๆแล้วพบว่าบ้านเขาใหญ่มาก เธอจึงถามเขาว่าจะให้เธอไปนอนไหนเนี่ย พระเอกบอกจริงๆห้อง master bedroom จะใหญ่กว่านี้หนึ่งเท่านะ แล้วเขาก็เดินเข้าใกล้เธอเรื่อยๆ จนทั้งคู่ล้มทับกันซะงั้น วันต่อมานางเอกเธอก็ย้ายมาอยู่บ้านพระเอกแล้ว แถมยังมีสุยซุยตามมาด้วย พระเอกที่ไม่อยากให้สุยซุยอยู่ เขาก็บอกให้สุยซุยไปเช่าห้องข้างนอกอยู่ไป สุยซุยบอกไม่เอาหรอก ฉันอยู่ที่นี่ดีแล้ว จะได้ช่วยประหยัดเงินบริษัทด้วย ต่อมาพระเอกก็หาโอกาสถามนางเอกว่าเราจะคบกันต่อไหม นางเอกบอกเราคุยกันว่าจะลองดู ไม่ได้คบกันจริง แต่ก็ไม่ได้คบกันปลอมๆ ยังไงก็เป็นจูบจากรักที่แท้จริง ถ้าหวังผลเกินไป มันก็เห็นแก่ผลประโยชน์ไปหน่อย พระเอกถามแล้วคุณคิดว่าผมเป็นยังไงบ้าง นางเอกบอกไม่รู้สิ แล้วคุณอยากคบกับฉันจริงๆ หรือเพื่อที่จะแก้ปัญหาล่ะ พระเอกบอกผมแค่รู้สึกว่า ตอนที่ผมอยู่กับคุณ ผมมีความสุขมาก ผ่อนคลายมาก นางเอกบอกอย่าบอกนะว่าคุณชอบฉัน พระเอกบอกในเมื่อพูดได้ไม่ชัดเจน งั้นก็ลองดูแล้วกัน จากนั้นเขาก็ดึงเธอเข้ามาจูบ โอ๊ยนางเอกเขินไปหมดแล้วเนี่ย แต่ทำไมจูบเสร็จพระเอกยังเป็นหมูอยู่ล่ะ วันต่อมาในที่ประชุม พระเอกเขาก็สั่งให้นางเอกจองตั๋วเครื่องบินและโรงแรมด้วย เพราะวันจันทร์จะไปทำงานที่ต่างเมืองกัน นางเอกบอกได้ จากนั้นเธอก็ท่องว่าพระเอกนั่ง first class ส่วนเธอนั่งชั้นประหยัด พระเอกที่ได้ยินแบบนั้น หลังประชุมเสร็จเขาก็ดึงเธอมาคุยเลย แล้วบอกให้เธอจองตั๋วชั้น first class ด้วย นางเอกก็คิดว่าเขาเป็นห่วง แต่ที่ไหนได้ พระเอกเขากลัวเขากลายร่างเป็นหมูจ้า และแล้ววันเดินทางก็มาถึง สรุปนางเอกเธอจองตั๋วผิดเป็นจองชั้นประหยัดทั้งสองใบ ทำให้พระเอกโมโหมาก นี่เธอจะทำให้เขาอับอายต่อหน้าสาธารณชนหรอ ต่อมาไม่นาน พระเอกก็กลายร่างเป็นหมูไปซะแล้ว แถมเขายังร้องเสียงดัง จนพนักงานต้อนรับสงสัยว่านางเอกแอบเอาสัตว์ขึ้นมาหรือเปล่า นางเอกบอกไม่มีค่ะ พอพระอาทิตย์ขึ้น นางเอกก็รีบอุ้มหมูไปเข้าห้องน้ำ แล้วพระเอกก็ออกมาในที่สุด จากนั้นทั้งคู่ก็พากันมาที่สมาคมอุตสาหกรรมไฟฟ้าแห่งชาติ เพราะวันนี้พระเอกเขามาร่วมงานประชาพิจารณ์ เกี่ยวกับบริษัทของเขา เรื่องปัญหาสิทธิบัตรทางเทคนิคของหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งที่ปรึกษาทางเทคนิคก็คือประธานโห และแล้วงานประชาพิจารณ์ครั้งนี้ พระเอกก็ทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในเย็นนั้นก็มีงานเลี้ยงฉลองกันนิดๆหน่อยๆ นางเอกเธอก็แต่งตัวไปร่วมงานเลี้ยงอย่างสวยย่าทำเอาพระเอกที่เจอนี่อึ้งไปเลย จากนั้นพระเอกก็ชวนนางเอกมาเต้นรำด้วยกัน ระหว่างที่เต้น จู่ๆนางเอกก็เกิดเท้าพลิก จนพระเอกต้องพาเธอไปนั่งและประคบเท้าให้เธอ จังหวะนั้น เพลงที่พระเอกกับประธานโหเคยเต้นด้วยกันตอนเรียนมหาลัยก็เปิดพอดี ประธานโหเลยชวนพระเอกไปเต้นด้วยกันสักหน่อย พระเอกก็ไปนะคะ แล้วทิ้งให้นางเอกนั่งคนเดียว ทำไมทำแบบนี้ล่ะนุ่ม วันต่อมาเมื่อพระเอกกลับมาบ้าน เขาก็อยากเข้าบ้านไปพักผ่อนน่ะเนาะ แต่สุยๆได้ห้ามไว้ พระเอกก็ไม่สน นี่บ้านเขาเขาจะเข้า พอพระเอกเข้ามาปุ๊บก็ถึงกับสะดุ้งเลย ที่เจอพ่อแม่นางเอก พ่อที่ไม่ชอบพระเอกเอาแต่ว่าเขา พอพ่อคิดว่าพระเอกอยู่ด้วยกันกับลูกสาวเขาแล้ว นางเอกบอกเราแค่อยู่บ้านเดียวกันเฉยๆพ่อก็ไม่เชื่อ แถมเขายังว่าว่าพระเอกไม่มีหัวนอนปลายเท้าอีก พระเอกบอกผมเป็นประธานบริษัทนะ จะไม่มีหัวนอนปลายเท้าได้ยังไง พ่อถามนายคงไม่ได้ชอบเงินลูกสาวฉันใช่ไหม นางเอกบอกพ่อ หนูยังเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่เลย พ่อพูดอะไรเพ้อเจ้อน่ะ พ่อบอกจะเอาเงิน สองพัน ล้านของตระกูลอย่างเรา มาแก้ปัญหาให้อู่กวางกรุ๊ปไม่ได้นะ ทุกคนที่ได้ยินก็ถึงกับอึ้ง แม่บอก สองพัน ล้านคือมรดกที่ปู่แกทิ้งไว้ให้ไง นางเอกถามแล้วทำไมหนูไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน แม่บอกถ้าแกรู้เดี๋ยวแกจะขี้เกียจ แม่ก็เลยไม่ได้บอก นางเอกก็พยายามชมพระเอกให้พ่อกับแม่ฟังว่าเขาดีมากเลย แต่พ่อกับแม่ไม่ชอบไง เขาเลยกำชับลูกว่าอย่าคบกับพระเอกเด็ดขาดนะ ทำให้วันต่อมาทั้งคู่ดูห่างเหินกันมากขึ้น แถมพระเอกยังสั่งให้นางเอกนัดประธานโหให้เขาอีกนะ นางเอกที่ได้ยินก็น้อยใจเลยแถมตอนไปเจอประธานโห พระเอกเขาก็ไม่ให้เธอไปด้วยนะคะ วันต่อมาพระเอกเขามีประชุมที่หงกวง เขาบอกประธานโหว่าปัญหาเงินกู้ที่คุณกังวลคราวก่อน ตอนนี้เราแก้ปัญหาได้แล้วธุรกิจประทัดอิเล็กทรอนิกส์ที่เรากำลังเริ่มทำ เชื่อว่าการรับข่าวสารที่รวดเร็วของบริษัทคุณ อาจจะพอได้ยินมาบ้างแล้ว ประธานโหถามคุณอยากได้สายผลิตแบบดั้งเดิมใช่ไหม พระเอกบอกใช่ ประธานโหเลยบอกว่างั้นพวกเราต้องประชุมภายใน เพื่อปรึกษากันก่อนนะ การประชุมวันนี้พอแค่นี้ละกัน หลังประชุมเสร็จ พระเอกกับประธานโหก็จับมือกันสักหน่อย เพื่อการร่วมมือทางธุรกิจ แต่นางเอกที่เห็นเธอกลับคิดว่าทั้งคู่ยังมีใจให้กันอยู่ วันต่อมาเธอจึงส่งดอกไม้และชานมให้กับประธานโหในนามพระเอก และเธอก็เข้ามาถามพระเอกว่าประธานโหได้ติดต่อมาบ้างยัง พระเอกบอกยังอะ เธอมีอะไรหรอ นางเอกบอกฉันใช้ชื่อคุณส่งดอกไม้และชานมให้กับประธานโหทุกวัน แต่รู้สึกว่าเรื่องพวกนี้น่าจะทำให้ประธานโหประทับใจไม่ได้ พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก เธอทำไปทำไมเนี่ย นางเอกบอกฉันทำเพื่อช่วยบริษัทนะ ฉันอยากให้คุณเป็นคนปกติ ไม่ต้องกลายเป็นหมู พระเอกบอกฉันไม่รีบร้อน นางเอกถามจะไม่รีบร้อนได้ยังไง นี่ใกล้จะถึงวันเกิดคุณแล้วนะ หรือว่าคุณอยากกลายเป็นหมูไปตลอดชีวิต แล้วเธอก็เดินออกไปด้วยความโมโห วันต่อมานางเอกที่น้อยใจและโกรธพระเอก เธอจึงมาปรึกษาเรื่องความรักกับสุยซุย สุยซุยก็แนะนำไปซะเยอะเลย ทั้งแต่งตัวแปลกใหม่ ทั้งชวนพนักงานผู้ชายคุย แต่มันก็ไม่ทำให้พระเอกสนใจนางเอกเยอะขึ้นเลย สุยซุยเลยบอกว่า งั้นมีอีกวิธีหนึ่ง คือนางเอกไปถามพระเอกตรงๆเลย ว่าพระเอกคิดยังไงกับประธานโห นางเอกก็เข้าไปถามเขาเลย ว่าทำไมวันนั้นที่ไปเจอประธานโหถึงไม่ให้เธอไป พระเอกบอกกับคุณเป็นแค่ผู้ช่วย บางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เจ็บใจมาก เธอจึงขยันทำงานอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองได้เลื่อนขั้น หลายวันต่อมาพระเอกที่เห็นถึงความพยายามของเธอ เขาก็เลื่อนขั้นให้เธอย้ายไปฝ่ายการตลาด และดำรงตำแหน่งผู้จัดการระดับสูงฝ่ายผลิตภัณฑ์ แล้วพระเอกก็พูดลอยๆว่าแฟนคนอื่นให้ดอกไม้ให้ของ ส่วนเขาให้ตำแหน่ง อีกทั้งยังขึ้นเงินเดือนให้อีก perfect สุดๆอะต่อมาประธานโหเขาก็นัดพระเอกมาคุยงานที่บาร์ พระเอกเขาก็รีบคุยเรื่องงาน เพื่อที่เขาจะได้รีบกลับ แต่ประธานโหเธอไม่คุยอะเธอเอาแต่อ่อยเขาอยู่นั่นแหละ จนพระเอกต้องส่ง location ให้นางเอกมาช่วยเขาแก้สถานการณ์ที นางเอกจึงรีบไป แต่พอเธอมาถึง ประธานโหก็ถึงเนื้อถึงตัวพระเอกแล้ว โดยมุมที่นางเอกมอง เธอก็เห็นเหมือนประธานโหกำลังจูบพระเอกอยู่ เธอจึงรับไม่ได้ และรีบวิ่งกลับบ้านมาดื่มอย่างเยอะ จนเธอนั้นเมา พอพระเอกกลับบ้านมาเห็น นางเอกก็จับหน้าเขาและบ่นเขาว่า เจ้าหมูโง่ ฉันสู้เขาไม่ได้ตรงไหน ฉันเป็นลูกสะใภ้ที่แม่คุณยอมรับแท้ๆ พระเอกถามแล้วไง คุณไม่ชอบผมนี่ นางเอกถามใครบอก ความจริงฉันชอบคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนหรือหมู ฉันก็ชอบคุณ พระเอกบอกงั้นคุณก็พิสูจน์ให้ผมเห็นสิ นางเอกเลยจับหน้าเขามาจูบเลย วันต่อมาขณะที่นางเอกกำลังนั่งดูทีวีกับสุยซุย เธอก็งงมาก นี่มันหลังพระอาทิตย์ตกดินแล้วนี่นา ทำไมพระเอกถึงไปร่วมงานลงนามความร่วมมือกับประธานโหได้ล่ะ หรือว่าประธานโหจะเป็นรักแท้ของเขา แถมตอนนั้นก็มีข่าวออกมาว่า พระเอกซื้อแหวนเพชรเม็ดเป้งมาขอประธานโหมั่นด้วย นางเอกที่เห็นข่าวก็เสียใจมาก แต่เธอก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ ทางด้านพระเอกหลังลงน้ำเสร็จ เขาก็จะถ่ายรูปเล่นสักหน่อย แต่จังหวะนั้นประธานโหก็เอามือเข้ามาแทรก แถมยังเอาโทรศัพท์พระเอกไปส่งรูปนั้นให้เธอด้วย จากนั้นเธอก็รำลึกถึงความหลัง ว่าเธอยังคิดถึงเขาอยู่นะ พระเอกบอกงั้นผมขอถามคุณหน่อย ถ้าผมเป็นหมูตัวหนึ่ง คุณจะยังชอบผมไหม ประธานโหบอกฉันไม่มีเวลามาดูแลสัตว์เลี้ยงหรอกนะ พระเอกบอกแต่มีคนนึง ที่ไม่ว่าผมจะเป็นคนหรือหมู เขาก็ชอบผม ยินดีที่จะดูแลผม ทางด้านนางเอกพอเธอเจอรูปแหวนที่ประธานโหโพสต์ แล้วในนั้นมีรูปมือพระเอกอยู่ด้วย เธอก็ทนไม่ไหว แล้วรีบไปเก็บกระเป๋าเลย แล้ววันต่อมา เธอก็มาทำเรื่องลาออกที่บริษัทเลย ทางด้านพระเอกพอเขามาถึงบริษัท เขาก็บอกให้พนักงานเรียกนางเอกมาหาเขาที่ห้องหน่อย พนักงานถามคุณจะเซ็นใบลาออกให้เธอหรอ พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปหาเธอเลย แต่ทั้งคู่ก็คลาดกัน หลายวันต่อมา พระเอกที่ทราบข่าวว่าเธอพักอยู่ที่ไหน เขาก็ส่งหมูแคระมาที่หน้าบ้านเธอ แถมหมูตัวนี้พูดได้ด้วยนะ เขาบอกเธอว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด คนที่ผมชอบมีแค่คุณคนเดียวมาตลอด รักแท้ของผมคือคุณเท่านั้น แต่ผมกลับพลาด วันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของผมกำลังจะผ่านไปแล้ว คุณช่วยผมด้วยนะ นางเอกก็พยายามจูบ แต่พระเอกก็ไม่ยอมกลายร่างสักที เขาเลยถามว่าถ้าผมเป็นเจ้าหมูน้อยไปตลอดกาล คุณยังจะชอบผมไหม นางเอกบอกชอบสิ แล้วจู่ๆเจ้าหมูมันก็วิ่งออกไปที่สนามหญ้า พอนางเอกวิ่งตามไป ไฟที่พระเอกจัดไว้มันก็ติด แล้วพระเอกก็ถามเธอว่าผมทำให้คุณตกใจใช่ไหม เพราะเขาแอบติดเครื่องบันทึกเสียงไว้ที่น้องหมู นางเอกที่รู้ความจริงเธอก็งอน แต่พระเอกบอกฟังเขาอธิบายก่อน ข่าวนั้นมันเป็นข่าวปลอม ส่วนแหวนเพชรประธานโหก็ซื้อเองผมไม่เคยชอบเขาเลย ผมชอบคุณแค่คนเดียว นางเอกถามไม่ใช่เพราะประธานโหหรอ ที่ทำให้คุณเลิกกลายร่างเป็นหมู พระเอกบอกเพราะคุณต่างหาก วันนั้นที่คุณเมาคุณจูบผม ส่วนประธานโหผมไม่เคยจูบกับเขาเลย ดังนั้นคุณยินดีจะกลับมาไหม นางเอกก็เงียบไม่ได้พูดอะไร แบบนี้ก็แสดงว่าเธอตกลงแล้วสิ พระเอกจึงเข้าไปจูบเธออย่างนุ่มนวลเลย และเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JustU ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ